ตีน่าเชื่อว่าหลายๆคนที่ฟังตีน่าอยู่นี้อ่ะ ในบางครั้งหรือ บ่อยครั้งด้วยซ้ำ เวลาที่เรารู้สึกแย่ เวลาที่เรารู้สึกเครียด บางทีเนี่ย เรา มีปัญหากับเพื่อน กับแฟน กับคนในครอบครัว เพื่อนร่วมงาน เวลาที่อารมณ์เราดาว เป็นไหมคะที่หลายๆครั้งคุณจะชอบแบบดึงอดีตเข้ามาคิดรวมไปด้วย คือบางครั้งอ่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันน่ะ มันเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้คุณแค่ไม่พอใจ สมมุติว่ามีเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นกับคุณ เขาทำบางอย่างให้คุณไม่พอใจในปัจจุบัน แล้วคุณก็เก็บเอามาคิด คิด คิด ดึงอดีตมาด้วย เรื่องของเขา ของเพื่อนคนนั้นที่เคยทำกับคุณในอดีต เรื่องของคนอื่น เรื่องของอะไรก็ตาม แล้วมันก็จะดึงตามๆ ตามๆกันมาหมด คุณเคยเป็นไหมคะ เนี่ยเป็นเหตุผล ที่ทำให้ชีวิตของคนเราอ่ะ ไม่สามารถเดินต่อไปข้างหน้าได้ เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่า เวลาที่เราคิดอะไรอ่ะ มันคิดก่อน แล้วเราถึงจะกระทำมันออกมา มันก็เหมือนกับว่า คืออนาคตอ่ะ อนาคต เพราะว่าความคิดเรามันยังไม่ได้เกิดขึ้นถูกไหมคะ เวลาที่เราคิดขึ้นมาแล้วว่าเป็นปัจจุบัน แต่เวลาเห็นเป็นภาพแล้วมันคืออนาคต แล้วถ้าเราอ่ะ คิด ณ ตอนเนี้ย ไม่ว่าเราจะคิดเรื่องอดีต หรือว่าคิดเรื่องอนาคต แต่ว่ามันจะกำหนดปัจจุบันของเราตอนนี้ เพราะว่าสิ่งที่เราคิดน่ะ วันหนึ่ง มันก็จะกลายมาเป็นการกระทำ คำพูด หรืออะไรก็ตามที่เราทำหรือแสดงออกไปโดยที่เราไม่ได้รู้ตัว แต่ว่า ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนชีวิตปัจจุบันของเราที่ตอนเนี้ยเรายังรู้สึกว่ามันไม่ค่อยโอเคอะ อยากให้ คุณน่ะ อย่าใช้สมองคิดถึงอดีตโดยเฉพาะเรื่องลบๆ เพราะว่าถ้าคุณคิดถึงมัน มันก็เท่ากับว่าคุณกำลังกำหนด ให้อนาคตมันเป็นภาพนั้น ซึ่งมันจะส่งผลต่อการกระทำของคุณในปัจจุบัน แล้วมันก็จะนำไปสู่ภาพนั้นที่คุณได้คิดไว้ก่อนที่จะกระทำออกมา จีน่าคิดว่าเราควรจะหยุดคิด ถ้าเรารู้สึกว่าอันเนี้ยมันแย่ หยุดคิดไปเลย แต่เราไม่ต้องไปพยายามห้ามมัน เพราะว่าอันนั้นทำได้ยาก แต่ตีน่าได้เคยบอกไว้ในคลิปก่อนๆแล้วว่าวิธีการคือทำยังไง วิธีก็คือ ให้คุณหาเรื่องที่คุณคิดว่าคุณสบายใจ สิ่งที่คุณฝัน สิ่งที่คุณอยากเป็น จินตนาการมันขึ้นมาก็ได้ค่ะ แล้วก็เลือกมาสัก สี่ห้า เรื่อง เวลาที่อารมณ์ของคุณดาวหรือกำลังไปคิดลบๆ หรือคิดถึงในอดีตที่มันไม่ดี ให้คุณตัดอันนั้นออกไป แล้วก็เอาไอ้ห้าข้อเนี้ย หนึ่งในห้าข้อเนี้ย เข้าไปแทนที่ทันที เพื่อที่จะเปลี่ยนอารมณ์คุณ นึกถึงสิ่งดีๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ จนกว่าอารมณ์ของคุณจะสงบลงดีขึ้น จากนั้นคุณค่อยมาอยู่กับปัจจุบัน และรู้ตัวว่าปัจจุบันเนี้ยคุณกำลังมีความสุขอยู่ คือตีน่าเชื่อเลยว่า ถ้าคุณทำแบบเนี้ย คุณจะสามารถมีความสุขได้ได้แบบเร็วขึ้น ง่ายขึ้นภายในไม่ไม่เกิน สามถึงห้า นาทีอะตีน่ากล้ารับรองเลย ถ้าคุณใช้วิธีนี้ แล้วเวลาที่คุณมีความสุขอะภาพที่คุณกำลังจะคิดต่อไปในอนาคตก็คือภาพในหัวของเรา มันจะเป็นอีกภาพหนึ่งที่ดี แล้วในเมื่อภาพในหัวของเราดีอะมันก็จะส่งผลมาถึงปัจจุบันของเราที่ดี แล้วทำให้เราอะเกิดการกระทำบางอย่างที่ดี แล้วมันก็จะนำไปสู่อนาคตก็คือสิ่งที่ใกล้เคียงหรือเป็นเหมือนกับภาพในหัวของเรามากที่สุด ถ้าใครสนใจ sticker ไลน์น่ารักน่ารักนะคะ และ sticker ไลน์ทุกชุดที่ตีน่าลงท้ายด้วย ดี เอส นะคะ ดี เอส ย่อมาจาก Donation Set รายได้ส่วนหนึ่งของ sticker ชุด ดี เอส นี้ตีน่าจะนำไปสมทบทุนบริจาค เพื่อช่วยเหลือสัตว์ ผู้ป่วยยากไร้ หากว่าใครสนใจสามารถเข้าไปร่วมดาวน์โหลดกันได้ ตีน่าจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างนะคะ แล้วก็ตีน่าจะมี Facebook Page ถ้าใครสนใจอยากจะติดตามตีน่า ก็สามารถเข้าไปกดลิงก์ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ